สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำ French Fries dip ชีสกันนะครับหรือว่า French Fries ชีสนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบทาน French Fries นะครับจะเข้าใจสถานการณ์แบบนี้ดีนะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับจะไปทานที่ร้านก็ทานไม่ได้จะซื้อกลับมาทานที่บ้านก็เย็นชืดไม่อร่อยนะครับเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันต้องทานตอนร้อนๆมันถึงจะอร่อยนะครับวันนี้เราก็เลยมาชวนเพื่อนๆทำเฟรนช์ฟราย dip ชีสกันเองนะครับโดยเฉพาะตัว dip ชีสเนี่ยมันมีความหวานมันหอมแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับจิ้มกับเฟรนช์ฟรายเนี่ยอร่อยแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นน้ำสำหรับล้างยางของมันฝรั่งนะครับต่อไปเป็นมันฝรั่ง 800 กรัม แป้งข้าวโพด 20 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาครับต่อไปในส่วนของดิปชีสนะครับเราใช้เนยสดชนิดจืด 20 กรัม เชดดาร์ชีสชนิดแผ่นใช้ 4 แผ่นครับนมสด 150 มิลลิลิตร แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ช้อนชาน้ำตาลทราย 10 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำมันฝรั่งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นเราก็ใช้มีดสองคมปอกเปลือกมันฝรั่งให้หมดเลยนะครับ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะนำมันฝรั่งเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นนะครับวันนี้เราจะหั่นชิ้นใหญ่สักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับเวลาไปดิฟกับชีสเนี่ยมันจะอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับถ้าใครชอบกรอบๆเราก็จะหั่นชิ้นให้มันเล็กสักนิดหนึ่งนะครับพอเราหั่นเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำไปแช่ในน้ำประมาณ30นาทีครับเราจะแช่เพื่อให้ยางของมันฝรั่งเนี่ยมันออกให้หมดนะครับพอเราแช่ครบ30นาทีแล้วเราก็นำมาสะเด็ดน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ พอเราสะเด็ดน้ำออกเรียบร้อยแล้วเรานำมันฝรั่งไปต้มได้เลยครับใส่น้ำพอท่วมมันฝรั่งนะครับจากนั้นเราใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาครับเปิดไฟแรงได้เลยนะครับพอน้ำเดือดเราต้มต่ออีก5นาทีครับ พอเราต้มครบ5นาทีแล้วนะครับมันฝรั่งของเราก็จะสุกพอดีเลยนะครับจากนั้นเราตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะครับ เราจะสะเด็ดน้ำให้แห้งเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้กระดาษทิชชู่มาช่วยซับน้ำให้มันแห้งเร็วขึ้นก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้มันฝรั่งก็จะสุกทานได้แล้วนะครับ มีคนมารอชิมแล้วนะครับ ขนาดยังไม่ได้ทอดเลยก็ยังมาขอชิมก่อนนะครับเฟรนช์ฟรายกับเด็กๆเนี่ยเป็นของคู่กันจริงๆนะครับ เวลาเราทอดทีไรเนี่ยเด็กๆก็จะมารอถามว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องเร่งมือแล้วนะครับ พอเรานำกระดาษซับน้ำจนแห้งแล้วนะครับ จากนั้นเรานำมาใส่ในอ่างผสมนะครับ แล้วเราก็นำแป้งข้าวโพดเนี่ยมาคลุกกับมันฝรั่งให้ทั่วเลยนะครับแป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะช่วยให้เฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยมีความกรอบขึ้นนะครับ แล้วเวลาเราทอดเนี่ยมันก็จะไม่ติดกันด้วยครับ เราคลุกกันจนทั่วแล้วนะครับ ชิ้นไหนที่มันมีแป้งเคลือบหนาๆนะครับ เราก็ใช้มือถูๆออกหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่หนาเกินไปครับ จากนั้นเรานำน้ำมันใส่ในกระทะได้เลยนะครับ ใส่เยอะสักนิดนึงให้มันท่วมมันฝรั่งนะครับ แล้วเราก็ไปตั้งไฟให้ร้อนนะครับ จากนั้นเราเปิดไฟกลางในการทอดนะครับ ใช้เวลาทอดประมาณ 5-8 นาทีแล้วแต่ขนาดชิ้นของมันฝรั่งนะครับ พอมันฝรั่งเนื้อขาวขึ้นแบบนี้เราก็เซตตัวกันแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน1รอบนะครับ พักทิ้งไว้ให้เย็นครับ พอมันฝรั่งเย็นแล้วเราจะมาทอดรอบที่2เพื่อให้มันกรอบครับระหว่างรอเรามาทำดิปชีสกันก่อนนะครับ ตั้งกระทะนำเนยสดชนิดจืดใส่ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คนเนยให้ละลายครับ พอเนยละลายดีแล้วเราก็ใส่แป้งสาลีครับ คนแป้งกับเนยให้เข้ากันนะครับ พอแป้งกับเนยเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เติมเกลือลงไปครับ จากนั้นเราก็เติมนมสดชนิดจืดครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราใส่เชดดาร์ชีสลงไปครับ วันนี้เราใช้เชดดาร์ชีสแบบแผ่นนะครับ เราใส่ทั้งหมด4แผ่นเลยนะครับ จะได้ความเข้มข้นแล้วก็ความหอมครับ จากนั้นเราก็คนให้เชดดาร์ชีสละลายนะครับ พอชีสละลายดีแล้วเราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปครับจากนั้นเราก็คนต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ พอชีสเนี่ยข้นจับตัวกันประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เตรียมไปทานคู่กับเฟรนช์ฟรายได้เลยครับ เรากลับมาดูที่เฟรนช์ฟรายของเรานะครับ พอพักทิ้งไว้เย็นแล้วนะครับ เรากลับมาทอดรอบที่2ครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอจากนั้นเราปรับเป็นไฟกลางเหมือนเดิมนะครับนำเฟรนช์ฟรายลงไปทอดรอบที่2ให้เหลืองกรอบเลยนะครับเราใช้เวลาทอดประมาณ 4-6 นาทีนะครับ พอเฟรนช์ฟรายเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฟรนช์ฟรายดิปชีสนะครับ เวลาทานเนี่ยเพื่อนๆอาจจะโรยเกลือที่เฟรนช์ฟรายเพิ่มก็ได้นะครับ มันก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับ หรือใครไม่โรยเกลือทานคู่กับดิปชีสได้เลยนะครับ แบบนี้ก็จะได้ความหวานมันหอมนะครับ แล้วก็มีความเค็มนิดๆจากดิปชีสด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ รับรองว่าลูกๆเนี่ยจะต้องชอบแล้วก็ติดใจแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ